สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องของ First กันทดานและก็เพจของ First เองนะด้วยนะครับผมวันนี้ผมพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะเขาเรียกว่าบนดอยขุนตาล อุทยานแห่งชาติขุนตาลนะครับมีภูเขาที่สลับซับซ้อน ถ้าเวลามีรถไฟผ่านนะครับเราจะเห็นรถไฟเป็นขบวนผ่านตัดเส้นภูเขานะครับแบบสวยงามมากๆ แต่ตอนนี้รถไฟไม่มานะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับเดินไปชมบรรยากาศความสวยงามของขุนตาลดอยขุนตาลแห่งนี้นะครับพร้อมกับเขาเรียกว่าชมบรรยากาศชมนกชมปลาแล้วก็ชมวิวที่ไม่ใช่แค่วิวข้างหลังผม แล้วก็จะมีน้ำตกนะครับจะมีแบบถ้ำขุนตาลนะครับที่เป็นถ้ำจริงๆถ้ำจำลอง มันสวยงามจริงๆ ผมอยากให้ทุกคนแบบมาดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันไป สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนนะครับ ข้ามจังหวัดจากเชียงใหม่นะครับ มาอยู่ที่จังหวัดลำพูน ตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล เป็นอุทยานแห่งชาติที่ตั้งอยู่ในอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน และอำเภอห้างฉัตรอำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง สภาพพื้นป่านะครับเป็นป่าที่สมบูรณ์เป็นแหล่งต้นน้ำสามารถเดินทางโดยรถไฟนะครับ มาลงที่สถานีรถไฟขุนตาล เพื่อที่จะทำการท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติขุนตาลได้ด้วยนะครับ และอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล มีพื้นที่ทั้งหมด 159,556.25 ไร่ หรือประมาณ 255.29 ตารางกิโลเมตร แบ่งเป็นสถานที่ทำการของเจ้าหน้าที่และเป็นแหล่งท่องเที่ยว ส่วนแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็เป็นเหมือนการเดินสำรวจป่า ทางเจ้าหน้าที่เขาจะแบ่งเป็นยอนะครับ ตั้งแต่ย1 ย2 ย3 ย4 ย1เนี่ยจะเป็นที่ตั้งบ้านพักรับรองการรถไฟแห่งประเทศไทย นะครับ ซึ่งห่างจาก สถานที่ทำการอุทยาน 1,500 เมตร ย2จะเป็นบริเวณที่เป็นเขานะครับ เป็นสันเขาอยู่หนาแน่นนะครับ มีความร่มเย็น สบายตานะครับ เป็นธรรมชาติห่างจากย1ประมาณ 800 เมตร ส่วนย3เนี่ยห่างจากย2 3,500 เมตร มีสภาพเป็นป่าดิบเขานะครับ มีนกป่าหลายชนิดเลย เช่น นกสาลิกาเขียว นกพญาไฟใหญ่ นกปีกลายสก๊อต นกไต่ไม้ หน้าผากำมะหยี่นะครับ ส่วนย4เนี่ยห่างจากย3ประมาณ 1,000 เมตร หรือ 1 กิโลเต็มๆเลยนะฮะย4จะเป็นแบบยอดที่สูงที่สุดในดอยขุนตาลเลยนะครับ จะเป็นมองเห็นวิวทิวทัศน์นะครับ แยกเป็นจังหวัดลำพูนและจังหวัดลำปางเราจะมองเห็นหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ส่วนการเดินทางของผมนะครับ มาจากจังหวัดเชียงใหม่ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เพื่อที่จะมาถึงอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลแห่งนี้ จริงๆผมตั้งใจว่า จะมาในช่วงเช้านะครับ ประมาณ 8-9 โมงเช้าเนี่ย แต่ว่า ฝนตกนะครับทำให้ผมเนี่ยเดินทางไม่ได้นะครับ ดังนั้นผมจึงต้องเลื่อนเวลานะครับ มาเดินทางประมาณ บ่ายโมงกว่าๆถึงบ่ายสองนะครับ ใช้เวลาเดินทางก็ถึงที่อุทยานนะครับ ประมาณสัก 3:30 ถึง 4 โมงนะครับทำให้ผมเนี่ยต้องรีบทำเวลาในการถ่ายทำคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ แต่มันก็เป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งนะครับที่เราต้องใช้เวลา 2 ชั่วโมงคือ 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นเราต้องออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีไฟฟ้าไม่มีเขาเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ในการที่เราจะไปอยู่ในป่าณตรงนั้นนะครับ เราก็ต้องทำเวลาตามที่เราบอกกับเจ้าหน้าที่ไว้นะครับ ก็ 2 ชั่วโมงนะครับ ระยะเวลาที่ผม ขึ้นไปนะครับระยะทางนะครับ 7 กิโลเมตรนะครับ ลงอีก 7 กิโลเมตรนะครับ รวมเป็น 14 กิโลเมตรที่ผมใช้ระยะเวลา 2 ชั่วโมงเต็มนะครับผมในการเดินทาง ทางก็แบบไม่ใช่ทางดีๆนะครับ เป็นทางแบบ แฉะด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะชื้นนะครับ แฉะฝนด้วยนะครับ แล้วก็แฉะแบบพวก น้ำป่าน้ำห้วยอะไรพวกนี้นะครับทำให้การเดินทางเนี่ยเลอะไปหมดเลยนะครับ เลอะโคลนไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็จะถ่าย เป็นทางนะครับ ทางเดินนะครับ ทางเดินเนี่ยมันจะมีเป็นทางปูนนะครับ แล้วก็เป็นทางที่เป็นโคลนนะครับผมซึ่ง
ค่อนข้างที่จะลำบากมากๆเลยนะครับ ทางปูนเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นรถวิบากทางของเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถที่จะเดินทางมาได้นะครับ แต่เมื่อเราไปถึงเนี่ยเราก็ เป็นความภูมิใจนะครับที่แบบเราผ่านความแบบ เหนื่อยนะครับ เพราะว่าเราต้องทำเวลาแล้วก็พอไปถึงเนี่ย กลิ่นของ ธรรมชาติกลิ่นของความหนาวกลิ่นของอากาศเนี่ยมันมากระทบเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเราหายเหนื่อยเลยนะครับ เราแบบ มันหายเหนื่อย มันไม่รู้สึกมันรู้สึกแบบชาหน้าชาอะไรไปหมดครับแบบหายเหนื่อยจริง ๆ เลยนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองสัมผัสกันด้วยตัวเองนะฮะถึงจะรู้เพราะว่าผมพูดไปเนี่ยก็ไม่มีใคร สัมผัสได้ด้วยแบบจริงๆนะครับโอเคอยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ส่วนตอนขึ้นเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ตอนลงก็ตอนลงอ่ะมันลงไวกว่าขึ้นนะ เพราะว่ามันแบบเหมือนลงดอยอ่ะลงแบบสุดๆเลย เราก็ไม่ได้พักด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยก็ไม่เหนื่อยเลยนะฮะตอนลงอ่ะ
ฮ่าดูครับและนี่คือทะเลหมอกนะครับ ผมคือผู้พิชิตยอดดอยขุนตาลนะครับผมนี่เลย หนาวมากๆเลยนะครับโอ้โห5 กิโลเมตรที่ไม่ใช่5 กิโลเมตรนะครับขึ้นแบบสูงมากๆเลยนะฮะ สูงจากระดับน้ำทะเล 1,373 โอ้โห ทุกคนเห็นไหมฮะฝั่งนู้นมันจะไม่เห็นนะเพราะว่าหมอกเต็มไปหมดเลยนะฮะฝั่งนู้นจะเป็นจังหวัดลำพูนนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นจังหวัดลำปาง ภูมิใจมากๆเลยครับแบบเหนื่อยสุดๆเลยนะครับกว่าจะขึ้นมาถึงที่นี่ โอ้โห บรรยากาศแบบเย็นสุดๆเลยนะครับ มองไปคือไม่เห็นยอดดอยเลย อ๋อ หนาวเย็นมากเลยนะครับตอนนี้ ว้าว ถึงแล้วเว้ย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเลยนะครับที่อยากให้ทุกคนนะฮะได้มาลองสัมผัสกันดูนะครับ เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ล้อมรอบไปด้วยทะเลหมอกครับ สุดๆไปเลย เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นนะครับที่จุดที่ผมยืนเมื่อกี้นะฮะตรงหินตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับไปดูอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นป้ายนะฮะ ผู้พิชิตยอดดอยขุนตาลสูงจากระดับน้ำทะเล 1,373 เมตรนะครับ เอาเหนื่อยแบบสุดๆเลยนะฮะ ตอนนี้ประมาณ 5:30 แล้วนะครับ จะเห็นไหมหน้าฝั่งนู้นนะฮะอาจจะไม่เห็นนะครับ คือเป็นดอยแบบลางๆอ่ะแบบหมอกปกคลุมไปเต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ อากาศเย็นมากๆเลยนะฮะ อยากให้เพื่อนๆนะครับ ลองมาสัมผัสลองมาเปิดใจให้กับธรรมชาติดูนะครับ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังจริง ๆ ขึ้นมาจะมีความเหนื่อย มีความแบบเขาเรียกว่าท้าทายนะครับ ถ้าเราอดทนเนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาแล้วเราจะพบกับสิ่งที่โอ๊ยมันหายเหนื่อยจริง ๆ นะครับ ดู ธรรมชาติที่เราซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับ นอกจากเราต้องมาค้นหานอกจากแลกกับความเหนื่อยขึ้นมานะครับ ไม่มีแบบทางรถขึ้นนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะ แต่จะมีทางรถสำหรับเจ้าหน้าที่เท่านั้นที่จะขึ้นมาตรวจนะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ที่เป็นมอเตอร์ไซค์วิบากแบบ ยางต้องแบบหนาแบบโหดๆเลยนะครับ ที่จะสามารถขึ้นมาได้นะฮะ แต่น่าเสียดายที่เราไม่เห็นแบบเป็นวิวนะ เพราะว่าหมอกเนี่ยปกคลุมไปหมดเลยนะครับ อาจจะมาแบบ เขาเรียกว่าเย็นไปนะครับภาพประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆหรือว่าเที่ยงเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นเวลาที่พอดีนะครับ โอเคโอ้ยผมลืมบอกว่าอันนี้คือเขาเรียกว่าย4นะครับ คือจุดที่สูงที่สุดเลย มันก็จะต่ำไปก็จะเป็นย3ย2ย1นะครับ ไล่เรียงกันขึ้นมานะครับย4นี่คือสูงที่สุดละ ระยะทางนี่ไง 5 กิโลเมตรนะครับ 5 กิโลเมตรที่ขึ้นเขานะครับ ไม่ใช่ 5 กิโลเมตรแบบลาดๆอ่ะไม่ใช่นะครับ แบบเหนื่อยสุดๆเลย โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปแล้วนะครับ ก็น่าจะใส่เกียร์หมาวิ่งนะครับผม โอเค ระหว่างทางที่เราลงผมก็จะถ่ายเป็นบรรยากาศอะไรให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ตอนนี้ หมอกข้างหน้าผมนะก็เริ่มปกคลุมเต็มไปหมดเลยนะฮะ อากาศค่อนข้างที่จะหนาวนะฮะ เย็นเลย ขนาดผมว่าใส่เสื้อแล้วนะ แต่แบบยังเย็นเย็นอยู่ แต่มันก็เป็นบรรยากาศของพื้นที่ที่มันสูงจากระดับน้ำทะเลนะ โอเคไป let's go.